กล่องใหญ่จริงๆของ Philips ที่พ่นไอน้ำ กล่องเบลเลอร์เทอร์เลย เดี๋ยวเราจะทำการเปิดกล่องมาดูภายในกล่องก็มีใบรับประกันคู่มือของ Philips สองปี มีถุง ถุงใส่หัวพ่น ถุงมือเป็นถุงมือ ถุงมือหนึ่งอัน แล้วก็ ข้อต่อที่แขวนจับ พอเปิดออกมาปั๊บ ก็จะมีเสา เสาหนึ่งต้น แล้วก็ตัวหม้อ ตัวหัวต่อหัวพ่น แล้วก็ อ๋อ เป็นสายทั้งสายเลยสายหัวพ่น สายหัวพ่นเป็นสายต้องมาต่อกับหม้อเอง เดี๋ยวเราจะลองประกอบกันดูก่อน หลังจากได้ของทั้งหมดไปแล้วเนี่ย เราก็จะมี กระบอกน้ำที่ประกบด้านหน้าเนี่ย ตรงตูดจะหมุนล็อก แล้วก็ ให้เติมน้ำนะ หมุนทางซ้ายก็จะ ดึงล็อกออกมา พอใส่น้ำจนเต็มเนี่ย แล้วก็ ขันให้แน่น แล้วเราก็ เอามาใส่ข้างบน มันก็จะเป็นตัวจ่ายน้ำ ส่วนเสาเนี่ย อ่า ตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มกด เป็นตัวกดล็อก นะ มันจะมีเหล็ก เหล็กตรงเนี้ย เหล็กทางทางตรงเนี่ย หมายความว่าล็อกกับรู ใช่ไหม เราใส่เข้าไปปุ๊บ เราก็ กดปุ่ม กดปุ่มแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ปล่อย มันก็เหล็กมันก็จะล็อกขาตั้ง นะ ขาตั้งก็จะมีตัว ปลดล็อกเพื่อจะ เรียกว่า ปรับระดับความสูงนะ ปรับระดับความสูงในเวลาเราทำการ ตากผ้า ก็ สูงอยู่ นะ สูงอยู่ ส่วนตรงปลายหัวเนี่ย มันก็จะเป็นตัว กดลงไป นะ เอาไว้แขวน แขวนหัวกับแขวนผ้า นะ อ่า ส่วนตัวนี้วาล์ว ก็ประกบตรงนี้ เป็นหัวเหมือนหัวหมุน หมุนล็อก เสียบลงไปแล้วก็หมุนล็อก แล้วก็ ที่แขวนก็คือ แขวนด้านบน แขวนด้านบนอย่างนี้ แขวนนะ แล้วก็หัวล็อก ก็คือเสียบด้านล่าง หลังจากเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย จะมีสวิตช์เติมน้ำก่อน สวิตช์มีระดับเดียว รุ่นนี้รุ่นเล็ก คือหมุนขวาหนึ่งทีปุ๊บ ไฟแดงก็จะติด ก็รอจนกว่า มันจะร้อน อ่า ที่ตัวหัวไม่มีปุ่มกดอะไรเลย คือรอจนกว่ามันจะร้อนเดี๋ยวมันคงจะพ่นไอน้ำมา เราก็ ทำการแขวนรอไว้ก่อนนะ แล้วก็รอแล้วรอสักพักให้มันร้อนก่อน หลังจากสังเกตเห็นว่าเครื่องมีไอน้ำพ่นออกมาปุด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 แล้วเนี่ย เราก็ ทำการเอาไอน้ำเนี่ย มาอังกับเสื้อดูว่าดูซิมันจะเรียบไหม จากเสื้อที่มันยับยับดูซิมันจะเรียบไหม จะบอกว่าสายที่จับเนี่ยร้อน มิน่าถึงมีถุงมือมาให้ จะเห็น ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นไอ้น้ำออกมาปุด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 เลย ดูซิว่าหลังจากเสื้อที่มันโดนไอน้ำแล้วเนี่ย มันจะคลายตัวแล้วมันจะ มันจะเรียบขึ้นไหม รู้แล้วทำไมถึงให้ถุงมือมา เพราะว่าที่จับเนี่ย สายอะร้อน ควันขโมงเลยอะ ตัวกล้องอาจจะจับควันไม่ได้ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นนะเป็น เป็นควันลอยขึ้นมาชุยชุยชุยเลย ฮะ มันมี มันมีเสียงเหมือนดูดน้ำปุ้ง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 อยู่ข้างล่าง กำลังพยายามดูอยู่ว่าเสื้อที่มันโดนไอน้ำเนี่ยมัน มันจะคลายตัวแล้วมันจะเรียบไหม เดี๋ยวลองรีดสักพักหนึ่งจะดูผลงาน หลังจากอังอยู่พักหนึ่งรู้สึกว่าเสื้อมันเริ่มเริ่มคลายตัว ไอ้ตรงจุดที่มันยับยับเนี่ยพอมันโดนความร้อน มันก็จะคลายตัวแล้วมันก็ จะดูเรียบขึ้น เออว่ามันเรียบจริง นะ นี่ลองคร่าวๆทดสอบ ก็ ก็จัดว่าโอเคนะ ก็สะดวกสบายดีจากเสื้อที่มันยับยับมันก็ รู้สึกว่ามันเรียบ นะมันเรียบขึ้น แต่ตรงที่ตรงที่จับเนี่ยไม่มีปุ่มกดพอสเพิร์ดคือควันอ่ะ มันจะออกมาตลอดเวลาเลยอ่ะ นะควันจะออกมาจากหัวตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีปุ่ม ปุ่มปิดก็คือปุ่มนี้ปุ่มเดียว คือปิด ที่เหลือมันมันก็จะไอมันจะออกตลอดถ้าปิดปุ๊บมันก็จะไม่ออกไอละ นะแต่หลังจากที่รีดมาเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่า เนื้อผ้ามันดูเรียบขึ้นพอมันโดนความร้อนมันเรียบขึ้น พอจับเนื้อผ้าจะรู้สึกเหมือนมันเปียกนิดๆนะแต่ผ้ามันก็เรียบขึ้น ก็ถ้าถ้ารีดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเปียกน้ำก็ต้องคงจะต้องเอาไปตากแดดซ้ำอีกทีนึงเพราะผ้ามันจะเหมือนชื้นๆน้ำนิดนึงอ่ะ แต่ก็สรุปว่า สะดวกนะ ก็เรียบขึ้นในระดับหนึ่งนะเหมาะสำหรับเสื้อผ้าบางๆ